มาเด้อจ้ะเด้อ ทำสวนไปด้วย กินองุ่นไปด้วย มาเด้อจ้ะเด้อ ดกดำเต็มสวน แต่กินทุกมื้อล่ะค่ะ สามีเพิ่นเก็บไปใส่ถ้วยไว้ให้ เก็บไปใส่ถ้วยไว้ให้ เฮากะกินน้ำเกลือ มื้อนี้เฮ็ดอันนั้นเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดอัน เฮ็ดสวน เผาฮั้วเผาสวน อันใดมันตุยแล้วเฮากะจับเผาให้สวนเฮาสะอาดสะอ้าน อันใดบ่ตุยก็จ่งมันไว้ วันนี้ก็มากินองุ่นนำยายต้อยวันนี้ โอ้ย เราเด็ดจังได๋สามีเรา เราเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ ไปให้ยายต้อยกิน มาเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ก็สิกินน้ำเกลือ อันมันบ่ส้มเด้อค่ะ ส้มมันสิเปรี้ยวนิดๆ แซ่บจ้ะ อมเปรี้ยวนิดๆ อมเปรี้ยวนิดๆ เด้อค่ะเด้อ สิออกหวานกว่า ลางอันก็มีเม็ด ลางอันก็บ่มี องุ่นสวน สวน มื้อนี้บ่มีแดด มื้อวานแดดดีดี โอ้ย มากินซอยข่อยแน่ พ่อแม่พี่น้องข่อย สิว่าข่อยตั๋ว พูดล่ะ ดำเต็มต้น แต่ก็มีแตกแน่จ้ะ ฝนมันชุบเนาะค่ะเนาะ มันแมงมุมเอียงนี่ แมงมุมแบบนี้ก็อันตรายเด้อค่ะเด้อ นี่ เขาเอิ้นแมงมุมอันขาซ้ายนาฬิกาจั่งซี้ จะไปใกล้เด้อจ้ะเด้อ อาจสิมีพิษ จะไปใกล้ จะให้มันอยู่ในแขนในหยังเฮาได้จ้ะ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ พุ้นล่ะ ในซอกในหลืบเต็มดำไปเบิดจ้ะ นกก็บ่มากินซอยได้ปีนี้ คือนกมันบ่มักเนาะปีนี้ ออร์แกนิกเด้อค่ะเด้อ องุ่นยายต้อยออร์แกนิกมาเลยจ้ะ เด็ดได้กินได้ พรวดพราดพรวดพราด พุ้นล่ะ ข้างนอก เดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวให้สามีเพิ่นล็อกกุญแจไว้ ออกบ่ได้ พุ้นล่ะ ข้างในดำทะมึนอยู่พุ้นล่ะค่ะ ข้างนอกก็ดก อันประเทศอังกฤษเนี่ยเขาบ่มีจับมีเมียนของกันเด้อ เออ ห้อยระยะอยู่ข้างนอกเขาก็บ่เด็ดบ่กินเด้ บ้านเฮานี่สิเด็ดพรวดพราดพรวดพราดเนาะ พุ้นล่ะ เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้อง สิว่ายายต้อยตั๋ว มีไปทั่ว พุ้นล่ะ เออ ดกคักดกนี่ไง เอ้ย ปีนี้ไคจ้ะ บางปีนี่ อันสิเป็นแบคทีเรียก่อนบ่ได้กิน เห็นบ่ค่ะ มาเด้อ มาซอยยายต้อยกินแน่ พุ้นล่ะ พวงใหญ่บักโอบบักเอฟ กินได้เลยจ้ะ กินได้เลย สิกินในพวงก็ได้เนี่ย อ้าปากกิน เป็นได้ แซ่บตัวจ้ะ บ่ส้มเด้อจ้ะ นิด ส้มนิดเดียว สิออกหวานหลายก็ส้มถ้าสุก ถ้าสุกจะพูดละจะต่อยอัน เผาอัน เศษอัน ก้านกุหลาบ อันนี้เขาใส่คอมพอร์ตไปได้เด้อมันเป็นน้ำ หวานแล้วก็เปรี้ยวเด้อค่ะเด้อ เปรี้ยวนิดๆกินดีกินดีจ้ะแซ่บก็บักเหมาบ้านเฮาอีก บักเหมาบ้านเฮาสิออกเปรี้ยวกว่าเนาะอันนี้หวาน เปรี้ยวนิดเดียวเขาบอก มาจ้ะมา มาเด้อขึ้นเครื่องบินมา แล้วกลับพร้อมจะต่อยกลับเมืองไทยพร้อมจะต่อย มาอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าต้องเตรียมอาหารไทยมาเด้อค่ะเด้อบ่มีอาหารไทยต้อนรับ มาก็ต้อนรับไปอยู่แต่กินแต่ขนมปังเด้อค่ะเด้อ มีแต่ขนมปังให้กิน อาหารไทยแพงบ่กล้าซื้อให้กินดอกจ้ะ เงินสิเบิดเงินเดือนสิเบิด แค่นี้นะจ้ะบ๊ายบาย เฮ็ดพุ่นล่ะเฮ็ดคอนเสิร์ตสวนอยู่พุ่นล่ะ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนไปดำยายต้อยอันใดมันตุยเฮากะเก็บไว้ต้นข้าวโพดต้นใดเฮากินปักแล้วเฮากะสับไว้ ให้มันแห้งพุ่นล่ะ พอแห้งแล้วกะ winter พุ่นล่ะเบิ่งเนี่ยเขาสิมาผิงไฟอีกเทื่อนึง เฮ็ดคอนเสิร์ตเด้อค่ะเด้อคอนเสิร์ตยายต้อยสวัสดีค่ะ คอนเสิร์ตในไร่องุ่น